สวัสดีค่ะ พี่นกก็ไม่รอให้ใครเข้ามานะคะ พี่นกก็จะมาคุยสั้นๆ 4:30โดยประมาณเนาะ มีความคิดถึงพลังงาน ตอนนี้มีความสนใจเรื่องพลังงานเนาะ พี่นกก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสนใจเรื่องพลังงาน พลังงานก็จะมีแบบว่าพลังงานลบ พลังงานบวกเนาะ มาจากคนเอง มาจากธรรมชาติรอบๆตัวเนาะ หลายๆอย่าง ก็มานั่งคิดว่าถ้าพลังงานเสีย พลังงานเสียที่มาจากคนมีอะไรบ้างเนาะ ก็คือเป็นการที่สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามานะคะสำหรับคนที่พลังงานจากคน พี่นกก็มานั่งคิดว่ามันเป็นอะไรบ้างนะ เช่น คนคิดลบเนาะ คนคิดลบฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรแบบว่าร้ายแรงนะ คนคิดลบ แต่พี่นกอะไปดูข้อมูลนะคะ คนคิดลบเนี่ยมีผลอะไรต่อเราบ้างเนาะ ต่อร่างกายของคนคิดเองนะ สมมติเราเป็นคนคิดลบ เราจะมีผลกระทบอะไรต่อการคิดลบของตัวเองนะ มันจะทำให้ร่างกายเรา มันมีผลต่อร่างกาย มีผลต่อจิตใจนะคะ มีผลต่อสมอง มีผลต่อความสัมพันธ์เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่คิดลบเนี่ย มันมีผลต่อร่างกาย กลายเป็นคนแบบว่าเป็นคนปวดหัว เป็นคนเครียด เป็นคนแบบว่าปวดหลังปวดไหล่ เป็นคนวิตกกังวล คือภูมิต้านทานต่างๆในร่างกายลดลงนะ พี่นกก็เลยเอามารวบรวมดูนะคะว่า ผลเสียของการคิดลบของมนุษย์เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ มันจะได้แบบว่าเป็นไอเดียเนาะ เป็นไอเดียหรือว่าเป็นแนวทางของคนที่แบบว่าไม่อยากให้ตัวเองเป็นคนสุขภาพแย่ หรือว่าให้เราเป็นคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ การที่เราคิดลบเนี่ยมันมีผลเสียประมาณ 6-7 อย่างเลยนะคะ ที่พี่นกไปเอาข้อมูลมา ก็จะมีข้อแรกเลยนะ มีผลเสียต่อสภาพร่างกายของเรา ถ้าเราเป็นคนคิดลบปุ๊บ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีผลต่อการให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ต่อการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยสาเหตุของการคิดลบของเราเนี่ยเป็นสิบๆโรคเลยนะ ความเครียด ความวิตกกังวล ความแบบว่าคิดอะไรต่างๆที่ไม่ดีนะ ส่งผลทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ข้อ2ก็คือความคิดลบเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพจิตใจ คนคิดลบเนี่ยจะมีเป็นคนขี้หงุดหงิด เป็นคนขี้โมโห เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะ คนที่คิดลบนะคะ ข้อ 3 มีผลกระทบต่อตัวเองนะ คนคิดลบเนี่ยมีผลกระทบต่อตัวเองยังไง เพราะว่าคือเหมือนถ้าคิดลบปุ๊บเนี่ย เหมือนเราจะเป็นคนแบบว่าไม่ให้เกียรติตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ เป็นคนแบบว่าไม่รักตัวเอง เป็นคนแบบว่าคิดอะไรก็คือแบบว่าไม่ค่อยคิดไปในทางที่ดีอะ เหมือนมันทำให้พลังงานในตัวเองอะเสียไป ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ อันนี้คือเป็นคนคิดลบที่มีผลกระทบต่อตัวเองนะคะ ต่อร่างกาย ต่อจิตใจ ต่อสถานะของตัวเองอะ ที่คนเขาเห็นเราอะ เราเป็นคนแบบว่าไม่มั่นใจ เป็นคนไม่รักตัวเอง ข้อ 4 นะคะ คนคิดลบเนี่ยมีผลต่อคนรอบข้าง คือเหมือนเมื่อคิดลบแล้วนะ ก็จะมองคนอื่นในทางไม่ดีเนาะ คือมีคิดร้ายต่อคนอื่นน่ะ คนที่คิดลบอะจะเป็นคนคิดร้ายต่อคนอื่นนะคะ พี่นกยกตัวอย่างนะ สมมติว่ามีคนขับรถปาดหน้านะ มีคนขับรถปาดหน้าไปอย่างรวดเร็วนะ ถ้าคนคิดบวก เขาก็จะคิดว่า อ๋อ อันนี้คงจะแบบว่ารีบไปธุระเนาะ รีบไปธุระที่ไหนสักอย่างถึงได้รีบไปอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าคนคิดลบปุ๊บจะด่าทันทีเลยเนาะ จะด่าทันที คืออันเนี้ยผลเสียมันจะตกกับตัวเองนะคะ ก็สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย ข้อ 5 เนาะ เขาเรียกว่าคนคิดลบอ่ะ มันก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องการทำงานเรา การทำงาน เรื่องเรียนเนาะ พอมีผลกระทบต่อเรื่องการทำงาน เรื่องเรียนปุ๊บ มันก็จะส่งผลกระทบไปถึงเรื่องเงินนะ มีผลกระทบไปเรื่องเงิน พอเรื่องเงินปุ๊บ มันจะมีผลกระทบต่อสถานภาพ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว คนรัก พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้คือการคิดลบ พี่นกสรุปสั้นๆนะคะ มาประมาณ 6-7 อย่างเนี่ย ถ้าเราคิดลบปุ๊บเนี่ย มันจะมีข้อแรกเลย มีทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรา ทำให้เราเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย 2 เป็นมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเรา ทำให้เราเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โมโหเนาะ 3 มีผลกระทบต่อตัวเอง ก็คือคนคิดลบเนี่ยจะไม่รักตัวเองเนาะ ไม่รักตัวเอง ไม่ให้เกียรติตัวเอง ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ข้อ 4 เป็นคนมองคนรอบข้าง มองคนรอบข้างในทางที่ไม่ดีอะค่ะ เป็นคนมุ่งร้ายแต่ผู้อื่นนะคะ ข้อ 5 มันจะมีผลกระทบต่อเรื่องการทำงาน ต่อเรื่องเรียนนะคะ ถ้าเรายังเรียนอยู่ ยังทำงานอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นคนคิดลบปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เสียหายในเรื่องงานและเรื่องเรียนนะคะ ข้อ 6 เรื่องงานเรื่องเรียนเสียหายแล้วมันจะยิ่งส่งผลทำให้การเงินนะคะ การเงินเสียหาย พอการเงินเสียหายปุ๊บ มันจะส่งผลต่อครอบครัวนะคะ ส่งผลต่อครอบครัว สามีภรรยา คนรัก ลูก พ่อแม่ลูก คือความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบเสียหายไปด้วยนะคะ อันนี้คือการคิดลบเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงนะคะ ต่อชีวิตมนุษย์ เพราะฉะนั้นพี่นกก็เลยว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ พี่นกก็เลยอยากจะเอามาแชร์นะคะ บางทีแบบหลายท่านก็คือแบบว่าทราบแล้ว แต่ว่าหลายท่านก็คือแบบว่าหลงลืมไปเนาะหลงลืมไป ถ้าเราพี่นกก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีบางครั้งนะเป็นคนขี้กังวล ขี้วิตก เป็นคนเครียด ก็พยายามจะดึงตัวเองกลับมาทำยังไงให้ตัวเองแบบว่าไม่เครียดไม่วิตกกังวล หรือว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดี อันดับแรกที่พี่นกทำนะคะ พี่นกก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบัน สมมติว่าปัจจุบันเราล้างชามอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณชนัดดาอารีชน สวัสดีคุณละเมียดนะคะ ก็เรื่องความคิดลบ เรื่องความวิตกกังวลเนี่ยมันมีผลลวนทำให้ชีวิตเราเนี่ยแย่ พี่นกก็เลยว่าอันเนี้ยถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะนะเราอยู่กับปัจจุบันคำว่าอยู่กับปัจจุบันแปลว่าเราล้างชามอยู่ เราก็ล้างชามคิดถึงแต่เรื่องการล้างชาม เราซักผ้าเราก็คิดถึงแต่เรื่องการซักผ้านะคะ มันก็จะส่งผลทำให้เราจิตไม่วุ่นวายนะคะ ไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้สับสนนะคะ อันเนี้ยการคิดลบเนี่ยมันส่งผลทำให้สถานการณ์ที่เสียอย่างแรกคือตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่ผู้อื่นตัวเราเองคือเป็นคนแรกเลยที่มีผลเสียนะคะ พี่นกก็เอามาแชร์เอามาฝากนะคะ เพื่อนๆที่รักของพี่นกทุกท่านนะคะ ก็วันนี้พี่นกก็มาคุยสั้นๆนะคะ เพื่อที่ใครคิดว่ามีสาระประโยชน์ พี่นกก็ให้กดติดตามเอาไว้นะคะคราวหน้าพี่นกก็จะหาเรื่องดีๆอ๋อพี่นกกระซิบนิดนึงนะคะ พี่นกกระซิบนิดนึงพี่นกอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนาะพลังงานของมนุษย์ยุคพลังงานใหม่ ก็พี่นกก็พอดีอาจารย์เตือนเนาะอาจารย์เตือนมาดีพอดีกับที่พี่นกคิดเลยว่าเรื่องการคิดลบมีผลเสียอะไรบ้างนะอาจารย์เตือนมาว่าตอนนี้คือพลังงานในโลกมนุษย์เราเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นพลังงานลบ ให้มันจะมีผลกระทบต่อท่านที่ตอนนี้ถ้ามีอาการอะไรที่ไม่ปกติ เช่นมีความปวดหัว ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว มีอารมณ์หงุดหงิดหรือสุขภาพจิตไม่ดีอันนี้ค่ะ ให้เราแบบว่า ไปสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ให้เราเหมือน ถ้าเป็นในสายพลังงานที่พี่นก สนใจอยู่ในที่พี่นกเรียนอยู่นะคะเขาก็จะแบบว่า ทำความสะอาด จิตใจร่างกายของเราเองจากพลังงานของธรรมชาตินะคะ หากท่านใดสนใจก็ลองทักทายพี่นกมาได้นะคะ พี่นกก็จะชวนไปเรียนด้วยกัน ก็ ตอนนี้พลังงานในโลกมนุษย์เป็นพลังงานลบค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตต่างๆ ที่อยู่ปัจจุบันนี้เนาะเกี่ยวกับต้องผจญกับโรคภัยไข้เจ็บ สภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็การทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะ อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันส่งผลทำให้บีบคั้นจิตใจของเพื่อนๆนะคะ อันเนี้ย ให้เราทุกคนตั้งสตินะคะ ตั้งสติแล้วมันจะผ่านทุกอย่างไปได้นะคะ ก็คือ ดูแลตัวเอง ตามสมควรที่เรา เขาเรียกว่าอะไรไม่ไปในที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคระบาดนะคะ คือมีคนเตือนมาว่าช่วง สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าให้เราอยู่บ้านเนาะไม่จำเป็นก็อย่าไปรับประทานอาหารนอกบ้านหรือว่า เฉพาะคนที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณขาว พี่นกอะกำลังหาข้อมูล พี่นกก็มีความรู้สึกว่าการคิดลบอะมีผลเสียอะไรบ้าง พอดีอาจารย์เตือนมาเลยอะครูทันเตือนมาเลยอะคุณขาว พี่นกก็โอ้โหขนลุกเลยอะ มีความรู้สึกว่า สวัสดีนะคะ ก็คือมีความรู้สึกว่าโอ้โห คิดเหมือนใจพี่นกเลยอะพี่นกก็มาดูโอ้โหการคิดลบนะ สวัสดีค่ะ การคิดลบนะมันโคตรมีเรื่องเสียหายเนาะเสียหายต่อตัวเราก่อนเบอร์แรกเลยอะ ครูทันเด้งบึ๋งบึ๋งมาในไลน์อะพี่นกแบบโอ้โหตกใจเลยทำไมคิดเหมือนกันเลยอะพี่นกก็เลยแบบว่า กำลังหาข้อมูลอยู่พอดีเลยว่าคิดลบมีอะไรบ้าง ก็เลยพอดีเนาะ พอดีเลย ก็พี่นกก็ขอบคุณคุณขาวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ฟังพี่นกเนาะพี่นกก็มีความแบบว่ามีความตั้งใจนะ มีความตั้งใจคือแบบว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรถ่ายทอดนะความปรารถนาดีของครูที่พี่นกร่ำเรียนมา แล้วก็ บวกกับ ความเป็นตัวเองนะ ความเป็นตัวเองก็คือมีอยากจะแบบอยากจะช่วยเหลือแบ่งปัน บางท่านน่ะก็รู้แล้ว บางท่านก็ลืม รู้แล้วลืม บางท่านก็ยังไม่รู้นะ พี่นกก็อยากเอามาแชร์ว่า การคิดลบน่ะมันมีเรื่องมีผลกระทบต่อตัวเรา ว้าว สวัสดีค่ะพาย สวัสดีค่ะ สบายดีนะลูก ลูกโตเป็นสาว พี่นกก็เลยว่าการคิดลบเนี่ยมันเราทุกคนควรรู้นะ มันเป็นเรื่องเหมือนเส้นผมบังภูเขาอะ เราแค่เราคิดบวกอะทุกอย่างจะดีขึ้น แค่เราคิดบวกทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ การที่เราคิดบวกทำให้เราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทำให้เรามีอารมณ์จิตใจแจ่มใสนะคะทำให้เราเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรมีพลังในตัวเอง เป็นคนมีความมั่นใจ เป็นคนที่แบบดูดีนะ เป็นคนที่มีศักยภาพ เขาเรียกว่าอะไร แล้วคนรอบๆข้าง คนรอบๆข้าง การมีมนุษยสัมพันธ์กับคนรอบๆข้าง มันก็ทำให้เรามีความสุข เราก็มีการเมื่อมีความสุขเราจะทำกิจการงานอะไรต่างๆ มันก็ประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นแค่เราคิดบวกอย่างเดียวอะ่ะ มันส่งผลทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากมายมหาศาลเลยนะ ก็เลยแบบว่าพี่นกเอามาแชร์นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณอีก 15 นาที 5 โมงนะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังพี่นกคุย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาหลังจากที่พี่นกคุยจบแล้วนะคะ ก็ ด้วยความรักพี่นกเซลล์อัจฉริยะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณขาวนะคะ ขอบคุณน้องไผ่ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่ละเมียดนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักและขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ